จากนั้นก็จะให้ดูมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นขวด แก้วนะครับรอบนี้ก็เป็นขวดแก้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะแรง มากแค่ไหนนะครับจากนั้นก็ไปดูกันเลยในระยะการยิงสักสิบเมตรนะครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาเทสปืนแอลกอฮอล์นะครับจากนั้นก็ จะไปดูกันเลยว่าจะแรงหรือเข้าเป้ามากแค่ไหนก็ ไปดูกันเลยนะครับว่า จะ ทำความเสียหายให้กับขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติกมากแค่ไหนจากนั้นก็ไปดูกันเลยไปดูกันเลยนะครับว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับไปติดตามชมดูกันเลยนะครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวปืนแอลกอฮอล์นะครับ ว่าจะแรงแค่ไหนว่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับก็ไปดูกันเลยนะครับจากนั้นเราก็จะ ฉีดแอลกอฮอล์เข้า ตัวปืนสักสี่ครั้งครับ จากนั้นลูกที่ใช้เราก็ใช้ลูกแปดมิลนะครับลูกแปดมิล การยิงนะครับ ระยะในการยิงเราก็จะยิง ในระยะสัก สิบเมตรนะครับ จากนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะยิงเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ ขวดแก้วนะครับ โอ้ จากนั้นก็ไปตามดูกันเลยนะครับว่า จะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ ขวดแตกเลยนะครับ ก็ก็ดูผลงานได้เลยนะครับ ว่า ขวดแตกเลยนะครับ เข้ากลางขวดเลยนะครับ ครับสำหรับลูกที่สองเราก็จะมา ยิงกระป๋องนะครับก็จะมาลองดูอีกว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับในระยะสักสิบเมตรนะครับ ของจะสุกหรือเสียหายมากแค่ไหนก็ ไปดูกันเลยนะครับจากปืนแอลกอฮอล์นะครับลูกใช้ลูกเหล็กแปดมิลนะครับในการยิงก็ลำกล้องแปดมิลครับ จากนั้นก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าสักสี่ครั้งครับ เราก็ใช้เป็นลูกเหล็กแปดมิลนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าของจะ เสียหายมากแค่ไหนนะครับ ป๋องก็บุบเลยนะครับบุบแล้วก็เกือบจะเข้านะครับเพราะว่าระยะยิงมันไกลก็ เลยทำให้กระป๋องบุบแล้วก็ทะลุอยู่ครับทะลุอยู่ ทะลุอยู่นะครับ ทำให้กระป๋องบุบแล้วก็ทะลุ นิดนึงนะครับ ครับสำหรับลูกที่สามเราก็จะยิงขวด พลาสติกนะครับ จากปืนแอลกอฮอล์นะครับจากนั้นเราก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้า สามสี่ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ลูกเหล็กแปดมิลอีกเหมือนเดิมนะครับรอบนี้ก็ ใช้ลูกเหล็กแปดมิลเหมือนเดิม จากนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะแรงแค่ไหนในระยะสิบเมตรนะครับ ไปดูกันเลยขวดจะเสียหายมากแค่ไหนนะครับ จากนั้นก็ไปดูกันเลย รอบนี้ก็กระป๋องทะลุเลยครับ น้ำทะลุเลย ของทะลุ ก็ สุดยอดเลยครับแรงจริงๆนะครับในระยะสิบเมตรก็ถือว่า เข้าเป้าทุกนัดนะครับทุกเม็ดจากปืนแอลกอฮอล์ สวยๆทรง เอ็ม โฟร์ นะครับท้ายทรง เอ็ม โฟร์ จากนั้นก็จะให้ดูมุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นขวด แก้วนะครับรอบนี้ก็เป็นขวดแก้วก็ไปดูกันเลยนะครับว่าจะแรง มากแค่ไหนนะครับจากนั้นก็ไปดูกันเลยในระยะการยิงสักสิบเมตรนะครับ โอ้ก็เข้ากลางเป้าแล้วนี่ครับ ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับจากปืนแอลกอฮอล์นะครับ ท้ายทรง เอ็ม โฟร์ นะครับ ก็ถือว่าเข้าเป้าทุกลูกเลยนะครับ จากการยิงทั้งสี่ลูกนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาเทสปืนแอลกอฮอล์นะครับ จาก การเทสทั้งสี่ครั้งก็ถือว่าเข้าเป้าหมดทั้งสี่ครั้งนะครับในระยะสิบเมตรก็ถือว่า แรงอยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้มากเลยพอสมควรนะครับ แต่ส่วนช่องท้ายก็เป็นช่วงท้ายทรง เอ็ม โฟร์ นะครับช่วงท้ายทรง เอ็ม โฟร์ สวยๆจากนั้นก็ไปดูข้างหน้ากันเลยนะครับว่า จะสวยงามมากแค่ไหนนะครับจาก การยิงทดสอบลูกเหล็กแปดมิลนะครับก็ ถือว่าใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็เข้าเป้าหมดทั้งสี่ลูกเลย ส่วนลูกที่ใช้ก็ใช้เป็นลูกเหล็กแปดมิลนะครับลำกล้องก็ลำกล้องแปดมิลนะครับ ลำกล้องผมก็ใช้เป็นลำกล้องเหล็กนะครับ ผมก็เคยเล่นทำมาตั้งหลายรุ่นนะครับรุ่นรุ่นใช้สูบ แล้วก็รุ่นธรรมดาทั่วไป ก็เคยทำทดสอบ การเพื่อการศึกษามาตั้งหลายรุ่นนะครับก็ สู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ เคยทำลูกแก้วไหมก็เคยทำอยู่นะครับลูกแก้วลูกแก้วก็เคยทำมาตั้ง หลายแบบอยู่นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมาเทสลูกแก้ว ลองดูนะครับ รอบนี้ก็มาเทสลูกแปดมิลลองดูก็ถือว่า ใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ เข้าเป้าหมดทั้งสี่ลูกยิงทีไรก็เข้าเป้าหมดนะครับครับวันนี้ก็ได้มาเทสปืนแอลกอฮอล์นะครับก็ถือว่า สุดยอดมากเลยนะครับก็เข้าเป้าทำความเสียหายให้เป้ามากพอสมควรเลยครับ จากช่วงท้ายทรง เอ็ม โฟร์ วันนี้ก็ได้มา test แล้วก็ได้มาทดสอบยิงดูว่า เข้าเป้าหมดทั้งสี่ลูกนะครับ ท้ายทรง เอ็ม โฟร์ สำหรับ ลำกล้องที่ใช้ก็ใช้ลำกล้องเป็นแปดมิลนะครับ ใช้ลูกแปดมิลในการยิงนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับเข้าเป้าทำความเสียหายให้เป้ามากพอสมควรนะครับ ในระยะการยิงสิบเมตรนะครับในการทดสอบในครั้งนี้ก็ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ